กลับมาแล้วพี่เบี้ย เออ ข้อความ ของพี่ใบกับพี่ฝ้ายเป็นยังไงบ้างวะ พี่ฝ้าย ได้บอกกับผมว่า อีก10 วัน จะกลับมาที่นี่ เฮ้ยแล้วเขาพักอยู่ที่ไหน เขาพักอยู่ในป่า ที่แม่น้ำนู่นเนี่ย เราว่าเราคงไปไม่ถึงหรอก เฮ้ย เราต้องอดทนรอพี่ฝ้ายกลับมาหาเราแล้ว บอกให้ลุงเสือ เฝ้าดูซะ ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อคุณเสือเรานะ ครับพี่เบี้ย เฮ้ย ชาวบ้านจังเลย ไม่กลางคืนเลย เฮ้ย ลืมไปพี่ฝ้ายบอกว่า ถ้ามันสว่างมาก แสดงว่ามืดแล้ว เฮ้ยคืออะไรมันถึงมืดแล้ว ทำไมฟ้ามันยังสว่างอยู่ ดูนาฬิกาแล้ว นี่มัน2 ทุ่มกว่าแล้ว ทำไมมันยังสว่างอยู่ ต้องไปถาม ไอ้บุงหรือเปล่า ไอ้บุง มันจะรู้อะไรไหมวะ ไอ้บุงไอ้บุง รู้ไหมว่าไอ้บุง มีอะไรเหรอพี่เบี้ย เออ นั่นนาฬิกามัน2 ทุ่มกว่าแล้ว ทำไมมันยังเช้าอยู่เลยอะน้องรัก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เบียร์ รู้แล้วนะ เรา ไปกันเถอะ ไหน ไปกลับป่า เออ ต้องกลับไปป่าต่อ ไม่ต้องรอไม่ต้องกลางคืน ไก่ทองพี่ก่อนกำลังปล่อยเลย ไหวไหม ผมไม่ไปพี่ ไปไปเลยน้องเลยน้องคนเลย เออ พี่ฝ้ายพี่ใบ กลับประเทศลุงเสือ วันไหนวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใบบอกว่าอีก10 วัน เออ ของพี่ฝ้ายนี่มันนานนะ พี่ฝ้ายไปเดินป่า เดี๋ยวก็เป็นอันตรายเข้าหรอก ไม่รู้ว่าพี่ฝ้ายกับพี่ใบจะเป็นยังไงบ้า นะ ฉันคิดว่า เรากลับไปนอนดีกว่าวะ เริ่มเมาแล้ว อยู่นี่กินก่อนดีกว่าพี่ เช้าเช้าค่อยไปนอน พี่ฝ้ายไม่อยู่ เออ กินให้หมดแก้วที่อยู่ข้างหลังเรา ให้หมดแล้วกลับไปนอนกันดีกว่า โอเคได้เลยพี่ นี่พี่เบี้ย เฮ้ย มีอะไรวะ ตามมันตั้งแต่เช้าเลย เราว่า พี่ฝ้ายคงจะโดนอะไรแล้วแหละ นี่ก็ผ่านมา65 วันแล้วพี่ฝ้ายยังไม่กลับมาเลย เออนั่นสิ สงสัยพี่ฝ้ายน่าจะตายไปแล้ว น่าจะเป็น เพราะเสือร้าย มาฆ่าพี่ใบกับพี่ฝ้ายด้วย เฮ้ยช่างโชคดีขนาดนี้นะ วัน เองนะ พี่ฝ้ายก็ยังไม่กลับมา เราว่า เราจะไปอยู่ชุมโจรของตัวเองแล้วแหละ ชุมชนนี้เป็นชุมชนของข้า ไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นของเอง ไม่ได้หรอกพี่ ขออยู่ด้วย เออได้เลย เองตามใจเองเลยนะ ตำรวจบุกมา เดี๋ยวก็จะเป็นคนจัดการเอง เราคงต้องใช้ชีวิตกันอยู่ในชุมเสือนี่แหละ พี่ฝ้ายกับพี่ใบก็ยังไม่กลับมา เช้าวันนี้ไปตามหาพี่ฝ้ายกับพี่ใบดีกว่า ฝ้ายพี่ใบน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ ไม่ไกล เฮ้ย มีเสือมาสอบสวน มันก็หายไปด้วยสิ ไม่รู้ว่าลูกเสือเรา จะไปต่อไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ใครมันมาอยู่ตรงนี้วะ อ๋อ ข้าขุนพัน มีอะไรจะแก้ตัวไหมเสือ ผม ไม่ได้แก้ตัวหรอก มาทำไมวะไอ้พวกตำรวจ ข้ามาตามหาเสือฝ้าย เห็นมันไหม ข้าไม่อยากบอกที่อยู่หรอกเว้ย จงกลับไปซะเถิด ยังไงพี่ฝ้ายก็ไม่อยู่นี่หรอก เขาน่าจะไปที่อื่นแล้ว กลับไปเถิดนะ จงตายเถอะ ตายซะ สือเบี้ย ไปเอง เราทำอะไรอยู่เนี่ย เขาน่าจะทำแผล ของลูกไฟเพื่อนว่า มันไม่ได้ เป็นคน บอกแล้ว บอกแล้ว เจ้าต้องทำเสือก่อนตาย เขา ไปดีกว่า ซึ่งเสือที่นี่คงจะไม่มีอีกต่อไป คงต้องจากการเสือฝ้ายในป่านู้นแล้วแหละ กูยังไม่ตายหรอกเว้ย เขาเจอกับกูแน่นอน